สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรามาไขข้อข้องใจนะ ว่า น็อต ไอโฟน เนี่ยตระกูล ไอโฟน เนี่ย เวลาเราทำเกลียวมันขันไม่ออกนะครับแล้วเราจะใช้ ตะกั่ว นะครับไปเชื่อมได้หรือเปล่า นะครับมีหลายๆคลิปเลยที่ออกมาแล้วเชื่อมได้ นะครับ แต่ ผมเคยทำแล้วนะไม่ได้ นะครับลำดับแรกผมจะลองใช้แค่ ตะกั่วเฉยๆนะครับยังไม่ใช้น้ำยาประสานครับ เรามาลองดูกันนะทุกคน วิ่งเลยทุกคน เนี่ย ไม่ได้นะทุกคน ดูนะครับ ดูกันชัดๆเลย เดี๋ยวเผื่อตะกั่วไม่พอนะ แต่ถ้าถ้าใช้ตะกั่วเยอะขนาดนี้มันก็เจียดีกว่านะ นี่ ไม่ได้นะครับวิธีแรก ต่อไป วิธีที่สองเขาบอกว่าให้ ตะไบหรือฝนดาดทรายนะครับฝนกระดาษทราย เอาหายไปชิ้นนึงแล้วอ๋อยังอยู่นะยังอยู่ โอเคเราจะไปทีละอันเลยทุกคน นะครับนี่คือกระดาษทรายนะ กระดาษทรายนะครับเดี๋ยวผมจะฝนให้ดูแล้วกัน นะครับ โอ้โหมันเล็กจัดทุกคน มันจะฝนยังไงครับเนี่ย ให้มันติดตรงขอบก็ยังดีนะเอา นี่นะครับฝนแล้ว ถูด้านข้างก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาฝนที่ตรง หัวน็อตกัน นะครับ นี่ทุกคนเราก็ฝนต่อนะ โอเค ได้แล้วมั้ง นะครับนี่ก็คือ โอ้โหไม่โฟกัสเลยทุกคน โอ้โหเล็กจัดจนกล้องไม่สามารถโฟกัสได้นะเอาเป็นว่า ฝนแล้วนะครับต่อไปเราจะใช้น้ำยาสองตัวก็คือน้ำยาฟักแล้วก็น้ำยาประสานโดยตรงเลย นะครับรอบแรกเราจะใช้น้ำยาฟัก ใส่ลงไป แต่ในส่วนงานจริงๆนะครับที่มันติดอยู่บน body นะมันทำยากกว่านี้เยอะ นะครับ ไม่ต้องเถียงกันทุกคนมา แล้วเดี๋ยวผมจะเฉลยว่าทำไมคนอื่นทำได้ทำไมเราทำไม่ได้นะทุกคน นี่ ไม่ติดนะครับ ยังไงก็ไม่ติด ลำดับถัดไป ผมก็จะล้างครับ ล้างใหม่ทีนี้ผมจะเอาน้ำยาประสานเลยครับจุ่มลงไปทั้ง ทั้ง ไอ้นี่เลยนะทั้งไอ้ ทั้งน็อตเลย นี่น้ำยาประสานผมจะจุ่มลงไปทั้งน็อตเลยนะครับอืมกระเด็นหายไปแล้ว นะครับไม่เป็นไรครับมีอีกตัวหนึ่ง นี่ทุกคน เพื่อ ให้เห็นนะครับ ผมจะละลายน้ำยาประสานนะ จุ่มลงไป นะครับหลังจากที่เราจุ่มลงไปเสร็จนะทุกคน เอาออกมา โอ้โหลุงลังเลยทุกคนเอ้ย แต่เพื่อความเป็นไปได้นะครับและความน่าจะเป็น เราก็ จัดการไล่ตะกั่วลงไป ไม่ติดนะทุกคนนี่มันหนีนะครับ ไม่ติด แต่เพื่อความชัดเจนยิ่งขึ้น ผมได้เตรียมตะกั่ว ไว้ปริมาณที่เยอะมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะเรามาดูกันนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไปเลยครับดูว่ามันจะติดสักนิดไหม ดูนะครับยังไม่จมไปเลยนะทุกคน ผมจะแช่ไว้แบบนี้เลยนะ มันต้องติดสักนิดนะทุกคนแต่นี่ไม่ติดเลยนะทุกคน สรุปว่าไม่ติดนะครับ แต่ที่ คนอื่นเขาทำได้ เขาน่าจะมีน้ำยาประสานนะครับประสานที่ น้ำยาประสานที่ ที่โอเคนะครับที่ work นะครับ นะ อ่ะส่วนลำดับถัดไป ผมก็จะพาน็อตต่างๆยี่ห้อต่างๆนะ ที่เรา มีอยู่นะครับจะเอามาใส่รวมมันทั้งหมดเลย ดูว่าตัวไหน เอ่อ สามารถ โดนตะกั่วแล้วก็ ตะกั่วติดได้นะครับ ทำกันให้เห็นจะๆ ดูครับ ดูว่าจะมีค่ายไหนยี่ห้อไหนบ้างนะทุกคน ดูเลย นะครับ หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันต้องใส่น้ำยาฟักหรือน้ำยาประสานไปด้วยเอาใส่เข้าไป นี่ ใส่เข้าไป อ่าใส่จนควันคุ้งหมดแล้วทุกคน อ่ามาดูครับ ตัวแรก ไม่ติดนะครับ ตัวที่สองครับ นี่คือน็อตทั่วไปเลยนะ ก็ไม่ติดครับ นี่ ควัน ตัวนี้ทำท่าจะติดทุกคน ก็ไม่ติดครับ สรุปไม่ติดครับสรุปไม่ติดสรุป นะครับสรุป สรุปได้เลยว่ามันไม่ติดนะครับสิ่งที่เพื่อนๆเห็นก็น่าจะเขาน่าจะมีน้ำยาประสานที่ค่อนข้างจะแรง นะครับส่วนเราที่ไม่มีน้ำยาประสานก็เรียบร้อยครับเจียเดียเจียดีที่สุด นะครับสรุปได้เลยไม่ติดนะครับนี่ ตะกั่วเยอะสักขนาดนี้ทุกคนไม่ติดนะ ถ้ามีติดก็ติดตัวนี้ตัวเดียวนี่ นี่ไอตัวสีดำนี่ติดนะครับนี่ ไอตัวสีดำน็อตน็อตหัวสีดำติดนะครับน็อตหัวสีดำติด นี่เห็นไหมแบบนี้ติดนะครับ แบบนี้ติดนะครับ แต่ตัวอื่นๆตัวสีออกเงินเงินนี่ทองทองนี่ไม่ติดเลยนะทุกคน นี่ นะครับนี่ตะกั่วก็เยอะนะ แต่มันไม่ติดนะครับ คือไม่ต้องไปทดลองเลยครับนี่ ทดลองให้ตายก็ไม่ได้นะครับถ้าไม่มีน้ำยาประสานที่ดีพอนะ นี่ผมทดลองให้ดูนะครับนี่ มันแทบ ไม่อยู่ในเนื้อตะกั่วเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับส่วนท่านใดที่ทำได้ นะครับก็บอกเทคนิคหน่อยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ